เฮ้ยอย่างไอเดียที่เราเอาต้นกาแฟมาตกแต่ง
ครับ
แบบว่าอยู่รอบๆร้านของเรา ผลที่ออกมาแบบเนี้ยใช้ได้ไหม
เราใช้ดื่มในร้านกาแฟไม่ได้ครับพี่คริส
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
มันต้องมีการดูแลที่มี detail กว่านี้ที่ละเอียดกว่านี้
detail เยอะมากครับหนึ่งก็คือมันคือความสูง
อืม เออมันต้องปลูกที่สูงตลอด
อ่าที่สูงครับเพราะว่ากาแฟเนี่ยมันต้องการระยะเวลาในการสะสม
อืม
แร่ธาตุเนี่ย
อือฮึ
เป็นปีกาแฟที่ปลูกบนดอยเนี่ยจะโตช้ากว่า
อ้าว
โตช้ากว่าแต่จะแกร่งกว่า
แต่จะแกร่งกว่า
พอค่อยๆโตฮะค่อยๆโตมีบรรยากาศที่ดีมัน
chill slow life
ชิลใช่ครับ
เทวดาเลี้ยงไป
อ่าแต่ที่นี่เนี่ย
อือฮึ
อุณหภูมิมันสูง
อืม
เป็นที่ลุ่ม
มันเหมือนเร่ง
เร่ง
เร่งอ่า
อ่าเราเราจะปลูกต้นอะไรสักอย่างอ่า
คือพูดง่ายๆเพราะว่ามันเหมือนยิ่งทำให้เขากลัวตาย
ครับ
ถูกป่ะเขาก็เหมือนต้องเหมือนเร่งเอาใบเอาอะไรแบบผลัดใบอยู่ตลอดเวลาเพราะด้วยอากาศที่มัน
ครับ อ่ะ ถูก ถูก
ไม่อำนวย
ถูก
อย่างเนี้ย
ครับ
ถ้าเกิดอยู่บนดอยอย่างที่เราว่ากันประมาณห้าปี
ครับ
ห้าปีถึงจะเริ่มให้ผล
ครับ
กาแฟจริงๆแล้วมันก็คือตัวเหมือนเหมือนเป็นเบอร์รี่อย่างหนึ่งมันเป็นเชอรี่
ครับ ถูก
ซึ่งจริงๆเมล็ดเขาคือเราต้องเก็บแบบไหนเราเก็บเราเก็บแดงหรือเราเก็บเขียว
เราจำเป็นต้องเก็บแดงซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ไม่ไม่สุกงอมนะพี่คริสอันนี้ถือว่ายังเป็นแค่แบบแอปเปิล
อ่า แอปเปิลอ่าโอเค
แอปเปิลจะสีประมาณนี้นะฮะ
อ่าฮะ
อ่า
แล้วถ้าเกิดแดงขึ้นมาอย่างนี้
อ่าอันนี้ก็ถือว่ายัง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 ไม่ไม่ได้นะครับก็ต้องแดงกลับกว่านี้แต่ว่า
ขออนุญาตนะฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
ถ้าเกิดดูตอนนี้
อืม
ถ้าพี่ชิมเมือกข้างในนะหวาน
อ่าอันนี้อันนี้คือผลอันนี้คือผลสดสามารถชิมสดได้เลย
เริ่มเริ่มสุก ชิมชิมชิมข้างในที่เป็นเมือกนะฮะได้ครับ
เอาแล้วนะ อ่าฮะ
อืมข้างในที่เป็นเมือกเนี่ยมันจะมีความหวานอยู่แต่ก็ยังหวานน้อยกว่าที่ปลูกบนดอย
และ อืม สำหรับในฐานะคนทำอาหารพี่ว่า
ครับ ครับ
ตัวเบอร์รี่มันเองสามารถไปทำอาหารไปทำอะไรได้เลยนะ
ได้เลยฮะไปทำเรื่องของคาสคาร่า
อืม
ไปทำสลัด
เดี๋ยวนะ พี่เคี้ยวไปเนี่ย
ครับ
มันไม่มีเม็ดแข็งๆนะ
อ่าเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเพราะมันฝ่อไงพี่เพราะมันไม่ได้สมบูรณ์เหมือนที่อยู่บนดอย
อือฮึ แต่ถ้าเกิดอยู่บนดอยปุ๊บมันจะมีเม็ด
ใช่
แต่นี่กลายกลายเป็นว่าเคี้ยวได้ทั้งเม็ด
อ่ามันก็เคี้ยวได้
อ๋อนี่ก็คือความสมบูรณ์ว่ากาแฟที่ใช้ได้ไม่ใช้ไม่ได้
ครับ
แสดงว่าประเด็นคือถ้าเกิดว่าเราดูแลไม่ดีแล้วถ้าเกิดเม็ดเมล็ดฝ่อ
ครับ ครับ
เม็ดฝ่อนะเม็ดข้างในเนื้อของเขาอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
ก็เท่ากับว่าผลนั้นนั้นใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้ครับ
กาแฟทั่วโลกมีหลากหลายสายพันธุ์ กาแฟอาราบิก้าที่ทางอาคาอามาเลือกใช้ ก็ยังมีแยกย่อยไปอีก แต่จุดเด่นหลักของกาแฟอาราบิก้ามีหลายอย่างที่ทำให้เป็นกาแฟยอดนิยมทั่วโลกครับ หนึ่ง รสนุ่มหอมละมุน มีรสชาติซับซ้อน แฝงกลิ่นดอกไม้ ผลไม้ และความเปรี้ยวที่กลมกล่อม สอง คาเฟอีนต่ำ มีคาเฟอีนน้อยกว่ากาแฟโรบัสต้าราวครึ่งหนึ่ง ทำให้ดื่มง่ายและไม่กระตุ้นหัวใจมากเกินไป สาม ปลูกบนพื้นที่สูงอากาศเย็น มักปลูกสูงกว่า หนึ่งพัน เมตร ส่งผลให้เมล็ดเจริญเติบโตช้า และสะสมรสชาติได้ดี สี่ คุณภาพสูง เหมาะสำหรับการชงแบบดริป เอสเปรสโซ่หรือเมนูกาแฟพรีเมียม ห้า เมล็ดรีแบนสวย ลักษณะเมล็ดยาวรี มีรอยผ่าตรงกลางคดเล็กน้อย เป็นเอกลักษณ์ หก ต้องดูแลพิถีพิถัน ปลูกยากกว่า แต่ให้รสชาติและคุณภาพสูงกว่าพันธุ์อื่น
อย่างต้นหนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดมาตรฐานเนี่ยควรจะให้เมล็ดกาแฟเราได้ประมาณเท่าไหร่ถ้าตีเป็นน้ำหนัก
ถ้าบ้านเรานะฮะผมบอกเลยว่าถ้าเกิดเราสามารถปลูกกาแฟหนึ่งต้น
อือฮึ ครับ
ได้เชอร์รี่ไปได้ถึงห้ากิโลถือว่าสูงมากแต่ส่วนใหญ่แล้วอะ เราได้แค่ประมาณกิโลครึ่ง
กิโลครึ่ง
สองกิโล
กาแฟใช้ได้นะ
ใช้ได้
อ่าเมล็ดที่ใช้ได้รู้รู้
คือไม่ได้ใช้ใช้ได้ครับ
เมล็ดที่ใช้ได้